สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ช่องนิกรน้อยลำเพลิน Official เด้อค่ะ มื้อนี้สิพาไปเบิ่งว่าเวทีไปฮอดไสแล้ว แดดฮ้อนก็ฮ้อน แดดร้อนมาก มื้อนี้ตอนเช้าทำพิธีบวงสรวงหนังคายอ้อ โอ้ แดดร้อนมาก
แล้ว ไปหลายคลิปอยู่บ่ได้
จ้า เวทีก็เริ่มจะใกล้เป็นใกล้ความจริงแล้ว เริ่มจะเสร็จแล้ว
ก็ตั้งยังมาตั้งได้เลย
อันไหนจ๊ะ
งาม
จ๊ะ
อันนี้ซ่องของ
นิกรน้อยลำเพลิน Official จ้ะ
นิกรน้อยลำเพลินรับเที่ยวราคาอย่าลืมสนับสนุนนะคะกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะส่องนิกรน้อยลำเพลินรับเที่ยวแล้วก็ฝากกดติดตามเจ๊กรลำเพลินรับเที่ยวด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ มองหันรถเก๋งมาหะอยู่นี่แหละ อยู่พุ่นจ้า เราอยู่พุ่นจ้า หยุด แม่นุ่ยอ่ะ แม่นุ่ยไปบอกเพื่อนแล้วเพื่อนว่าให้กินรถ อ้าวบ่ได้ยินเลยนะ ยังไม่ได้ ใกล้จะแล้วแล้วมื้อนี้งานฟรีเด้อค่ะ แม่นบ่พ่อมื้อนี้เข้าฟรีเนาะจ้ะ เบิ่งฟรีแม่นมื้อนี้เบิ่งฟรีบ่มีบ่มีบัตรบ่มีหยังเนาะจ้ะ มื้อนี้อยู่อั่นวัดบางปิ้ง สมุทรสาครชมฟรี ไม่มีบัตรไม่มีสังกะสี ชมฟรีตลอดทั้งพ่อมันสอดแจ้งบ่จ้ะ ชมฟรีถึงตีหนึ่ง ผู้ใดอยู่ใกล้ก็แวะมาเบิ่งเด้อค่ะ มาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง เพราะมื้อนี้เป็นมื้อถ่ายทำ ถ่ายทำภาพยนตร์คายอ้อ วันที่สิบเอ็ด ร้านค้าก็เริ่มหลายแล้ว แต่รู้สึกว่าร้อนมากเลยวันนี้ ไปดูหลังห้างหมวกก็บ่ได้ใส่บัดนี้ โอ้ยร้อนแดดมากเลย <coughs> อันนี้บรรยากาศหลังเวที มีอะไรเราไปดูกัน ครัวพ่อแหลมอยู่ไสก็บ่ทันเห็นเลย ฮ้อน ชุดหมอลำ ไปหาเบิ่งครัวก่อนมื้อนี้มีอิหยังกิน จะมุดไปทางใดเนาะบัดนี้ มุดข้างเวที <laughs> อือ ชึบ ครัวพ่อแหลมอยู่ไสวะ ครัวพ่อแหลมอยู่ไหนเอ่ย โอ้ ใช่ไหมต้องไปดู ก็ไม่ใช่อีก อืม ครัวพ่อแหลมอยู่ไสจ้ะแม่
ฮะ
ครัว อั่น ครัวพ่อแหลมน่ะ
พูนอยู่ฝั่งทางอันพูนทางอันหัวอันโรงเรียนพู้นน่ะ
อ๋อจ้ะ มื้อนี้มี อั่น ของกินหลายหลาย พี่น้องอย่าลืมมาให้กำลังใจสาวน้อยเพชรบ้านแพงเด้อค่ะ อยู่วัดบางปิ้งเด้อค่ะ เข้าชมฟรีเด้อค่ะมื้อนี้ ฮอดตีหนึ่ง คือสิบ่ได้ไปเบิ่งดอกครัวพ่อแหลม หาบ่พ้อ มื้อนี้มีโดมอยู่ รถทุกคัน บ่ทุกคันดอก มีรถอ้ายมอด รถนิกรน้อย แล้วก็รถพ่อกรรชัยจอดอยู่ในโดม ฮ้อนแดดหลายหลาย เดี๋ยวจั่งพาไปเบิ่งครัวพ่อแหลม ตอนนี้ขอเข้าร่มก่อน มื้อนี้ก็รับโชคแต่เช้า ขับรถ ขับจั่งใดไปขูดโต๊ะ แผลใหญ่มากเลยค่ะ นี่ รอยบุบบักแรงเลย อันนี้ก็นอนพักผ่อน นโมก็หลับ ค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน แล้วก็อีกสำคัญคืออย่ากดข้ามโฆษณาเด้อค่ะ เบิ่งโฆษณาให้จบแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ